หวัดดียามมื้อแลงนะครับเนาะ กับพ่อถาปลูกต้นไม้เนาะ แลงมื้อนี้ก็เป็นแลงวันที่ 2 ธันวาคม 2564 นะครับเนาะ ก็ออกมานานะครับ ก็แต่เช้าก็ออกมาละรอบหนึ่งเนาะ นี่ตอนแลงก็เป็นแลงรอบที่สองนะครับ ไปซอยงานศพหมู่อยู่ดอนตาลเพิ่งมาพี่น้องเนาะ งานศพพ่อของหมู่นะครับ ลงป่าแล้วก็มานะครับ อันนี้ก็สิพามาเบิ่งหอยโข่งพี่น้อง เมื่อวานนี้ไปเบิ่งพี่น้องอยู่อำเภอเลิงเนาะ ก็เลยได้ซื้อหอย เห็นหอยโข่งพอดีอยู่ในตลาดเนาะ เขาเจ้าได้มาใส่มาขายอยู่หั่นนะครับ ก็เลยซื้อออกมาเนาะ ได้มาถุงหนึ่งนะครับ 80 บาท นี่เอามาปล่อยไว้นี่ ปล่อยไว้นี่นะครับ ได้ 35 ตัว 35 หน่วยเนาะ นี่กำลัง นี่นะครับ เห็นบ่ นี่พี่น้อง นี่นะครับ เพิ่นเป็นหน่วยจังซี่เนาะ หอยโข่ง นี่ละ หอยโข่งใต้เพิ่นว่านะ นี่ ก้นมันสิเรียบๆ นะครับ นี่ งามอยู่เนาะ ก็สิเลี้ยงไว้นี่นะครับ ลองเบิ่งเด้อ จั่งสิหาขยายบ่ออกไปนะ สิก่น นี่หน่วยหนึ่งครับ คล้ายๆ หอยปังนี่แหละครับ หัวมันก็ได้ นี่ ไข่ สงสัยไข่อยู่ทางในอยู่นี่นะครับ ซุมหนึ่งก็ผู้อยู่ทางใต้พุ้นครับ ก็สิบ่เอาขึ้นมาดอก หน่วยหนึ่งก็อยู่นี่เนาะ เห็นเพิ่นฟูขึ้นมานี่ นี่นะครับ นี่เพิ่นฟูหากินอยู่นำหมู่นี่นะ นี่ นี่ครับ นี่เนาะ นี่หน่วยหนึ่งครับ เพิ่นฟูขึ้นมาอยู่นี่ นี่นำหมู่นี่ หากินอยู่นำขอบท่อนี่ครับ นี่ นี่ ก็เลี้ยงลองเบิ่งนะครับ ลองเลี้ยงเบิ่งเนาะ เลี้ยงไว้เพื่อมันแพร่พันธุ์นะครับ เอาไว้เฮ็ดพันธุ์นั่นล่ะ พอดีได้แฮงอยากได้อยู่นะครับ นี่ลองเบิ่งพี่น้อง คือตัวนี้ก็เอาหอยเชอรี่สีทองมาไว้นี่ จัดเป็นสัดเป็นส่วนเนาะ นี่เชอรี่สีทองอยู่นี่นะครับ นี่เพิ่นกำลังกินไอ้จอก อันนี้บ่แม่นสีทองหน่วยนี่ นี่ตัวสีทองนะครับ โอ้ย โอ้ย สีทองอยู่ข้างล่างเบิด นี่ สีทองครับ หน่วยนี้ นี่ สีทองทางใต้พุ้น นี่ นี่ครับ สีทอง ก็เอาสองบ่อนี่ไว้พอดีนะครับ แหนแดงก็เอาอยู่นำกันนี่ แล้วก็สีทองอยู่บ่อนี่นำนะครับ นี่ นี่ครับ การเฮ็ดเกษตรเนาะ เฮ็ดหม่องจั่งใดล่ะ หลุมหลบภัย สวนครัวครับ ครัว แหล่งอาหารเนาะ สร้างแหล่งอาหารไว้ในครอบครัวนะครับ นี่ ไอ้ดอกแคก็เก็บกินไปเรื่อยๆ พี่น้อง เดี๋ยวก็ป่งใหม่ออกมาเรื่อยๆ ออกดอก มีอยู่นี่ห้าหกต้นเนาะ นะครับ พอได้อยากได้กิน ผักกูดนี่ก็กำลังปลูกนะครับ ปลูกเพิ่งได้เดือนหนึ่งเนาะ นี่ก็กำลังป่งไปเรื่อยๆ อยู่นะครับ ผักหนามคือกัน ผักหนามก็เริ่มป่งนะครับ ก็พยายามหาปลูกเสริมไปเรื่อยๆ พี่น้อง การสร้างแหล่งอาหารไว้ในครอบครัวเนาะ นี่ครับ บ่อปลา อยู่นี่มีหอยจูบ ผมเอามาปล่อย เพิ่งได้ประมาณ 2 อาทิตย์กว่าๆ เนาะ ได้หอยมาอยู่นี่ 7 โลนะครับ หอยจูบ 7 กิโลเนาะ ปล่อยไว้นี่ ก็ปล่อยก่อนแน่แล้วก็มีนะครับ มันก็แพร่อยู่นี่เนาะ ก็กินไปนำแน่แล้วนะครับ หน่วยใดมันใหญ่พอกินเฮาก็เอาไปกินเนาะ หอยเชอรี่คือกัน ก็เก็บไปฝากต้อนพี่น้องนำนะครับ นี่มื้อแลงนี่ก็สิมาเก็บเอาอีกแล้ว สิเก็บเมือบ้าน ผู้พี่น้องอยู่ฟากอำเภอเลิงทางพุ้นนะครับ เพิ่นเสียชีวิตแล้วว่าซั่น เสียชีวิตแล้ว ญาติโทรมาบอกแล้วนะครับ กับมื้ออื่นก็สิไปเนาะ นี่ ก็สิมาเก็บเอาหอยอยู่นี่ แล้วก็อยู่ไฮ่นาสองไฮ่นั่นนะครับ เก็บเอาหอยเชอรี่เมือฝากเขาเจ้าเนาะ ครับ นี่พี่น้อง ไม้ยางนี่กำลังงาม นี่ ปีหนึ่งเนาะ ไม้ยางปีหนึ่งนะครับ นี่ ก็ดินบ่ดีนะครับ ซ้ำขี้ดิน ดินขี้หลายๆ แต่ว่ามันก็ค่อยปรับสภาพไปเองเนาะ ดินนี่นะครับ คอยปรับความสมดุลขึ้นเรื่อยๆ นะครับ เฮาก็หาเอาน้ำหมัก เอาหยังมาใส่ เอาฝุ่น นี่แหละครับ ปุ๋ยชั้นดีคือหญ้านี่ ที่เฮาเกี่ยวลงแล้ว เฮาก็เอาทับถมไว้นี่นะครับ บัดนี้มันย่อยสลาย มันเน่าไป มันก็เป็นปุ๋ย เป็นอาหารชั้นดีให้พืชผักเฮานะครับ เฮาก็เฮ็ดน้ำหมักมาหดไปนำแน่นะครับนะ นี่ดอกแคก็กินไปเรื่อยๆ นะครับ <laughs> นี่พอได้กินไปเรื่อยๆ พี่น้อง ออกดอกมาใหม่เรื่อยๆ เรื่อยๆ เนาะ นี่เห็นบ่ นี่นำหมู่นี่นะครับ ขนาดเก็บทุกมื้อเด้นี่ มื้อเช้านี่ลูกชายก็มาเก็บ มื้อวานนี่ก็เก็บนะครับ เก็บไปเรื่อยๆ เนาะ พี่ นำหมู่นี่นะครับ ปลูกไว้ แนวอยากแนวกิน นี่ พู้น มีเบิดแล้ว เริ่มหลายแล้วนะครับ นี่ออกดอกไปเรื่อยๆ เนาะ มันพันธุ์เตี้ย มันออกดอกดุ ออกดอกไวครับ พอดีหมากมันแก่นี่ผมก็สิมาเพาะพันธุ์ไว้อีก สิปลูกให้มันย้ายนำทางนี่นะครับ นี่ แนวอยากแนวกินสิให้มีนี่ สองข้างทางนี่ล่ะ เทิงต้นไม้ เทิงแนวอยากแนวกินปลูกไปนำกันไปนะครับ นี่นำคันแทผมก็บ่ให้มันว่างเนาะ ปลูกข่า ปลูกตะไคร้นะครับ ข่า ตะไคร้ มัน แล้วก็ต้นไม้เนาะ บักพริกก็กำลังเริ่มงามอยู่นี่นะครับ ปลูกไป มันสามารถอยู่นำกันได้พี่น้อง นี่คือนำหมู่นี้ผมก็ปลูกเทิงหมากแตง เทิงหมากถั่ว ทางใต้ก็เป็นไอ้อ้อย แต่ว่าบ่ทันเกิดอยู่ อ้อยก็ได้ นานเกิดนี่นะครับ ปลูกได้อาทิตย์กว่าๆ แล้ว นี่หมากข้าวโพด ปลูกไว้กำลังเกิดพี่น้อง นี่ นี่นำหมู่นี้นะครับ ถั่วหมากแตง ข้าวโพด นี่ ถั่วพุ่มพี่น้อง นี่ก้นหนานผักก็เพิ่งมาฮอดนี่เนาะ ก็สิขุดไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ ขุดปลูกไปเรื่อยๆ ต่างว่าใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้ให้หญ้าพร้อม นี่ ต่างว่าใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้พร้อมนะครับ รดน้ำไป รดน้ำให้ผัก แต่ว่าพวกต้นไม้พวกนี้ก็ได้กินนำนะครับ นี่ล่ะ คือการเฮ็ดผสมผสานเนาะ ผัก เฮาอยากกินผักหยังเฮาก็ปลูกลงไป ผักกาด ผักบั่ว ผักกระเทียม อิหยังต่างๆ นะครับ ปลูกมาหลายหนานแล้วพี่น้อง ถ้าปลูกกำลังใกล้สิพอบงแล้ว ผักกาดก็ได้นะครับ นี่ฮากหญ้านี่เดี๋ยวมันก็เน่า เน่าแล้วก็ย่อยสลายลงไปนี่ บัดนี้ซุมต้นไม้ก็ได้ดูดกินเป็นอาหารนะครับ ต่อไปเนาะ นี่ เอาขี้กระต่ายใส่นะครับ เพราะว่าลูกชายเพิ่นเลี้ยงกระต่ายเนาะ นี่พอดีได้เป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยชั้นดีคือกันนะครับ นี่ ขี้กระต่ายพี่น้อง นี่ครับ นี่เนาะ ขี้กระต่ายนะครับ เอ้า กล้วยก็คงออกเครือใหม่ไปเรื่อยนะครับพี่น้อง เริ่มออกหมู่น่ะ เริ่มออกไปเรื่อยๆ เนาะครับ นี่กล้วยออกไปเรื่อยๆ เนาะ นี่ผักกาดผมว่าใกล้พอบงแล้วเนาะ นี่ใกล้จะเอาลงหนาน จักหน่อยก็เอาลงหนาน ก็สิจ่งไว้นี่นำนะครับ เดี๋ยวสิเอาพริกมาเหน็บบาดนี้ นำมันกระสอบที่เฮ็ดไว้นี่นะครับ เอาพริกมาเหน็บไปนำ ได้กินทั้งพริกทั้งผักกาดนำกันเลยนะครับพี่น้อง นี่คือตัวนี้ผมก็ปลูกถั่ว ปลูกผักหอม นี่กำลังเกิดนะครับ บ่ได้ใส่สารเคมีพี่น้อง นี่ เอาขี้กระต่ายใส่คือกันนี่ก็ได้นะครับ นี่ สรุปเนาะครับเนาะ ก็อยากให้พี่ให้น้องมาเฮ็ดแบบนี่ล่ะ ลดการใช้สารเคมีพี่น้องเอ้ย เพื่อชีวิตเฮา คุมื้อนี้โรคมันหลาย หลายย้อนหยัง หลายย้อนใช้สารเคมีนะครับ มันสิสะสมในร่างกายเฮา เซลล์ต่างๆ มันสิทำงานหนัก เอาไปเอามามันเป็นสารพิษเนาะ มันก็สิอยู่ในร่างกายเฮา ดนบ่ได้เลยครับ มันสิเกิดเป็นมะเร็ง เกิดเป็นโรคภูมิแพ้นั่นแพ้นี่ เป็นเบาหวอกเบาหวาน ความดัน อิหยังต่างๆ นะครับ เกิดจากสารเคมี จากกินผักตลาด จักเขาเอาหยังแหน่หดเนาะ เอาหยังแหน่ใส่ เฮาก็บ่ฮู้นะครับ นี่ ก็หันมาเฮ็ดให้ชีวิตเฮา ปลอดภัยนะครับ การอยู่การกินนี่ล่ะ เริ่มต้นที่แรก กินในครัวเรือนเฮานี่ล่ะ นี่ขิงข่าตะไคร้นี่ปลูกเข้าไปนะครับ ปลูกอย่างน้อยต้องให้เจ็ดอย่างเนาะ พวกเป็นข่าตะไคร้ อิหยังเนี่ย ขิง พวกนี้เฮาสามารถใช้ได้คู่มื้อ กินคู่มื้อนะครับ นี่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ แล้วก็ยินดีรับฟังคำชี้แนะนะครับ หรือว่าเฮ็ดคลิปแนวใด ผมก็เพิ่งหัดเฮียนเฮ็ดเนาะนะครับ จั่งใดก็ติชมมาแน่นะครับ ผมก็ยินดีรับทุกคำติชมนะครับ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ